ยิม
สวัสดีค่ะคุณมาลีเชิญนั่งค่ะ
มานานเลยยังคะ
มานานแล้วค่ะ
จ้า พอดีนะคะ วันนี้ตามที่โตนัดไม้มาก่อน
จ้ะ
ว่าจะมาหา เพราะว่ามีนวัตกรรมไหม นี่นะคะ
โอ
เขาเรียกว่าไวโตเตโลเอนะคะ
้ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
มีอย่างไร เดี๋ยวจะให้ดูครองดูตรองก่อนนะคะ นี่คือของไวโตเปิดข้างนี้นะคะ นี่ในกรองนะคะ อยู่เต็มแต่นี่เอากินเองก็เลยเอามาควักซิมเป็นตัวอย่างนะคะ เปิดกลางฟ้านี่มันืจะมี
อ ม
ใบโพจั่วแต่ละ อย่างนะคะ จะอยู่ในนี้หมดค่ะนี่คือซองเดียวนะคะ กินแล้วจะรู้สึกมีความสดชื่นรับลึกนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาให้ทดลองการกินว่า มีวิธีอย่างไรนี่มันเหมือนกับต้องกาแฟนะคะ ตรงนี้แล้วก็แตะตรงนี้แล้วให้ซิมกินนะคะพอเราคุยกันมาเสร็จแล้วว่ากินอย่างไร
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
กาเราเตะตายลินกระดกลินขึ้นเหมือนค่ะ
ใต้ลิ้นนะคะ
ค่ะที่ติดเจละกลึงแล้วก็อมไว้นิดเดียวเรายึดแรงนะคะ นี่คือวิธี กินให้ง่าย มันจะสู้เซลล์ต่างไตลินนะคะ ไม่ต้องปั้นกระโปเพราะว่าในกระโปของเราจะมีกรดเยอะแยะมากมายในการกิน เราจะได้แค่20%แต่ถ้าเราเทไตลินได้100%เลยการนวัตกรรมไหมวันนี้จะรับลึกลายสั้นหลัง ล้างเรียบร้อยนะคะเผื่อว่านอนรับลึกดีๆนั่นสิ่งแรกปวดเหนื่อยตามร่างกายเรามีปัญหาอย่างไร อยู่ในตรงนี้สำหรับแต่ว่าเราจะดูสรรพคุณต่างๆในนี้มันจะมีหมดนะคะรายละเอียดแล้วเรา search ใน YouTube ได้เลยค่ะรายละเอียดเอาจ้องนี่อีกกลึงนึง เอากระดกลิ้นขึ้นเป็นเพดานนะคะแล้วก็อมนิดเซต หนังสักครู่เราจะตันน้ำหรือเราไม่ทานทันทีก็ได้ค่ะไม่ยุ่งยากเราปกติดตัวได้สะดวกนะคะนี่คือสิ่งที่ดีที่มากว้างในวันนี้
อื ม
แล้วก็เรามีบัตรเชิญนะคะในวันที่14นี้เคยโรงแรมซิว่านะคะ เชิญให้พอเข้าใจพอเราทำปาบเป็นนะ ไอ้นี่นะคะก็เรียกว่าโครโมโซม ยืดสายเจโนเมียนะคะ คือมันได้
อื มสุดยอด
คุม กรอบพ่อกล้อง DNA ค่ะ ถ้า DNA ของเราไม่มีกรอบอยู่แบบนี้มันจะลุดลุยขอให้มีโรคเข้าไปก็อย่าภูมิต้านทานมันไม่ต้านทานแล้วค่ะโรคเสื่อมต่างๆของคนนะคะ
โรคเสื่อม อื
มันอยู่ติดโครโมโซมคลุม
ม ถูกทำลาย
กรอบอยู่แล้วก็ถูกทำลายนะคะ
ค่ะ
โอเค
โอ้สุดยอดเลย
วันนี้ให้นำบัตรวายเลยวันที่ 14บ่ายโมงเชิญนะคะ
ยินดีค่ะยินดี ยินดีไปร่วมค่ะ
ก็ขอบคุณ มากๆที่ให้เกียรติเดี๋ยวนัดไม้กันวันนี้นะคะ มาพบกันที่ร้านน้ำจ้า จ้าปากกล้วยค่ะร้านดอนโยก็ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะนำสิ่งดีๆสู่ชีวิต
จ้ายินดีนะคะ เดี๋ยวพบกันวันที่14 ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เวลาบ่ายโมงนะคะ
ค่ะ